สวัสดีปีใหม่แล้ว
สวัสดีปีใหม่ไทยบรรจบ วาระครบรอบนี้ศรีสมัย ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัย อำนวยชัยบันดาลประทานพร วันสงกรานต์ผสานสุขไทยทั่วถิ่น ได้ยลยินวัฒนธรรมล้ำสมัย ได้ทำบุญภาวนารักษาใจ กราบขอพรผู้ใหญ่สุขใจเอ่ย
สุขสันต์ยิ้มกันไว้ก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทาวรแก้วหลวงคำ แล้วก็ทักทายไปยังทุกที่ทุกทางที่คลิปของผมจะไปถึงด้วยนะครับ พบกันวันนี้ก็เป็นวันที่ 13 เมษายน 2565 ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์ของชาวพุทธของพวกเรานะครับ หลายๆคนก็อาจจะอยู่กับบ้าน แต่หลายๆคนก็อาจจะไปเที่ยว ก็ต้องระมัดระวัง แล้วก็ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เราปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับ ด้วยการพกเจลล้างมือแมสติดตัวอยู่ตลอดเวลานะครับ วันนี้ก็มีทิปเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ วันนี้จะพาไปเพิ่ม Ram Plus ให้กับมือถือของ Samsung ของพวกเรานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ารุ่นไหนบ้างที่จะได้ฟังก์ชันนี้ไป น่าจะเป็น A13 หรือ A12 ก็น่าจะมีให้เห็นบ้างแล้วนะครับ ถ้าเกิดราคาสูงกว่านั้นก็คงจะได้ Ram Plus กันทั่วหน้า ส่วนผมใช้ S20 FE แล้วก็เป็น Android 12 แล้วนะครับ และล่าสุดก็ได้อัปเดต One UI 4.1 เป็นแพทความปลอดภัยวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ วันนี้จะพาไปเรียนรู้ว่าเราจะไปเพิ่มยังไงนะครับ Ram Plus สำหรับเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะครับ เขาเพิ่มสูงสุดได้ 4GB ก็คือ4 กิก สมมติว่าเครื่องของเรานะครับมีแรมอยู่4 กิก เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราไปเอา Ram Plus มาเพิ่มอีก4 กิก ก็จะเป็น8 กิก ทีนี้ก็จะมีคำถามมาบอกว่า เอ้า แล้ว Ram Plus เนี่ยเราจะไปเอาจากไหน ก็คือเป็น storage หรือที่จัดเก็บในเครื่องของเรานี่แหละครับ ที่จะเอามาเป็นแรมเสมือนเพื่อบวกกับแรมที่เขาให้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เราลองไปดูกันนะครับ ก็เข้าการตั้งค่า
การตั้งค่า การตั้งค่า ค้นหาการตั้งค่า ปุ่ม
เมื่อเข้ามาการตั้งค่าแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่าค้นหาการตั้งค่า เพื่อนๆจะค้นหาจากตรงนี้ก็ได้ แต่ผมจะพาเพื่อนๆปัดไปดูนะครับ ไปหาคำว่าแบตเตอรี่และการดูแลอุปกรณ์อะไรประมาณนี้นะครับ ลองไปดูนะครับ
บัญชีผู้ใช้และการแบบ การดูแลแบตเตอรี่แอบพื้นการดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ที่เก็บหน่วยความจำการป้องกันอุปกรณ์
อันนี้นะครับการดูแลแบตเตอรี่นะครับ
Digital Wellbeing การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ที่เก็บหน่วยความจำการป้องกันอุปกรณ์
ตรงนี้แหละครับที่เราต้องการก็ double tap เข้าไปเลยครับ
การดูแลอุปกรณ์หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
ทีนี้เราจะมาสำรวจดูคร่าวๆดูว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในนี้นะครับ
การดูแลค้นหาปุ่ม
ค้นหานะครับอันนี้ก็จะเป็นการค้นหา คือไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากมายนะครับปัดไป
รายงานการดูแลปุ่ม
รายงานการดูแล
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
ตัวเลือกเพิ่มเติม
เยี่ยม
เยี่ยมก็คืออันนี้เขาจะบอกว่าสถานะของเราปรับได้ดีอยู่แล้วนะครับปัดไป
แบตเตอรี่1วัน11ชั่วโมงที่เหลือ 92%
ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับเขาบอกด้วยว่าของผมยังเหลือ 92% นะครับถ้าใครที่ใช้งานโดยไม่ได้ชาร์จมานานแล้วก็อาจจะลดหลั่นไปนะครับอาจจะ 80% 60% หรือ 20% ก็ว่ากันไปนะครับปัดไป
ที่เก็บ 80 GB พร้อมใช้งาน 48 GB 128 GB
อันนี้ ที่จัดเก็บของผมนะครับก็เหลือ80กิกนะครับที่เหลือก็ใช้งานไป40กว่ากิก แล้วเขายังพูดว่า หน่วยความจำของผมเนี่ยหรือที่จัดเก็บนะครับที่จัดเก็บดีกว่าเนาะที่พูดถูกนะครับที่จัดเก็บของผมเนี่ย ยังเหลือ80กิกนะครับแล้วก็รวมๆแล้วก็คือ128กิกนั่นเองนะครับ ปัดไป
หน่วยความจำ 3.7 GB พร้อมใช้งาน 3.8 GB 8 GB
อันนี้หน่วยความจำก็คือแรมนั่นเองนะครับเราพูดสั้นๆว่าแรมนะครับหน่วยความจำ ของผมนะครับตอนนี้
หน่วยความจำ 3.7 GB พร้อมใช้งาน 3.8 GB 8 GB
พร้อมใช้งาน 3.8 กิกนะครับ แล้วรวมๆแล้วเขามี8กิก นะครับให้เราปัดขวามา
การป้องกันอุปกรณ์ปิด
การป้องกันอุปกรณ์อันนี้ผมปิดไว้นะครับแต่เพื่อนๆจะเปิดก็ ไม่ว่ากันนะครับ
การดูแลเพิ่มเติม
การดูแลเพิ่มเติมให้ปัดไป
อัปเดตซอฟต์แวร์ตรวจสอบล่าสุดเมื่อวันที่ 6 เมษายน คศ2022
ปัดไป
การวิเคราะห์หน้าจอสัมผัสเซ็นเซอร์การชาร์จและอื่นๆ
ปัดไป
Samsung Capture ย่อ
อันนี้ก็จะมาที่การถ่ายวิดีโอหน้าจอของผมแล้วนะครับให้ปัดซ้ายมา
การดูแลอุปกรณ์อัปเดตซอฟต์แวร์การดูแลเพิ่มเติมการป้องกันอุปกรณ์ปิด
มาหาคำว่าหน่วยความจำเมื่อกี้นะครับ
หน่วยความจำ 3.7 GB พร้อมใช้งาน 3.8 GB 8 GB
ให้เราเคาะไปตรงนี้นะครับ double tap เข้าไป
หน่วยความจำหาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
หน่วยความจำแล้วปัดไป
หน่วยความจำใช้ได้ 3.8 GB
ใช้ได้ 3.8 กิกนะครับก็คือ 3.8 GB นะครับปัดไป
Ram Plus
Ram Plus นี่แหละนะครับที่เราตามหา Ram Plus ให้ปัดขวาไป
ใช้ไป 3.7 GB 8 GB
ปัดไป
ที่จองไว้ 568 MB
ที่จองไว้นะครับอันนี้จองไว้สำหรับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับปัดขวาไปครับ
เพิ่มหน่วยความจำโดยการหยุดการทำงานแอบพื้นหลัง
เพิ่มหน่วยความจำโดยการหยุดแอปพื้นหลังนะครับอันนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับปัดไป
ล้างตอนนี้ 1.5 GB ปุ่มล้างตอนนี้ 1.5 GB
ล้างตอนนี้อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ
ล้างตอนนี้ 1.5 GB เลือกไว้แอปที่ไม่ได้ใช้ล่าสุดช่องทำเครื่องหมาย
ปัดไปนะครับ
แอปที่ไม่ได้ใช้ล่าสุด 1.5 แอปที่ไม่รวมปุ่ม Ram Plus 4 GB ปุ่ม
Ram Plus 4GB นะครับอันนี้เราจะเพิ่มหรือจะลดตามใจเรานะครับแต่ค่า default ของเขาที่ให้ไว้ก็คือ4 กิกนั่นเองถ้าจะเพิ่มหรือจะลดให้เคาะไปตรงที่
แอปที่ Ram Plus 4 GB ปุ่ม
Ram Plus 4GB ไอ้ 4GB ตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าเขาเลือกเขาเพิ่ม 4GB อยู่ณขณะนี้เราลอง double tap เข้าไปลองดูครับ
Ram Plus หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
หาตำแหน่งขึ้นปัดไป
Ram Plus เลือกปริมาณหน่วยความจำเสมือนที่จะให้ซึ่งอาจแตกต่างจากปริมาณของพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่ใช้
ก็ปัดไป
ไม่ได้เลือกไว้ 2 GB ปุ่มตัวเลือก
เราเลือกได้ต่ำสุด2กิกนะครับปัดไป
เลือกไว้ 4 GB ปุ่มตัวเลือก
4กิกปัดไป
ไม่ได้เลือกไว้ 6 GB ปุ่มตัวเลือก
6กิกปัดไป
ไม่ได้เลือกไว้ 8 GB ปุ่มตัวเลือก
8กิกนะครับถ้าใครมีแรม8กิกอยู่แล้วไปเอาความจำไปเอาที่จัดเก็บ นะครับมาเป็นแรมเสมือน อีก8กิกก็จะเป็น16กิก ถ้าใครมีแรมอยู่4กิกเป็นทุนเดิม ถ้าไปเลือก8กิก ก็จะเป็น12กิกนะครับแต่ผมขอเลือกค่า default ของเขาเอาไว้นะครับ4กิกนี่แหละนะครับผมก็จะไม่เลือกถ้าเพื่อนๆอยากจะเลือก6กิกก็แค่ปัด ซ้ายหรือขวาก็ได้หาคำว่า
ไม่ได้เลือกไว้ 6 GB ปุ่มตัวเลือก
ก็ double tap ตรงนี้เลยครับ ก็จะเลือกไว้6กิกนะครับอย่างผมลองเลือกดู
เริ่มโทรศัพท์ใหม่หรือไม่หากต้องการเปลี่ยนปริมาณของพื้นที่จัดเก็บภายในที่ใช้เป็นหน่วยความจำเสมือนโทรศัพท์ของคุณต้องรีสตาร์ท
เขาก็จะบอกให้เรา restart เครื่องนะครับแต่ผม ไม่เพิ่มนะครับผมก็ปัดไปหายกเลิกนะครับ
ยกเลิกปุ่ม Ram Plus ไม่ได้เลือกไว้ 6 GB ปุ่มตัวเลือก
ส่วนเพื่อนๆจะเลือกก็แล้วแต่หรือว่าจะเลือกสูงสุดไปเลย
ไม่ได้เลือกไว้ 8 GB ปุ่มตัวเลือก
8กิกนะครับเมื่อ double tap เข้าไป2ครั้งเขาก็จะถามเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะ restart เครื่องใหม่แล้วก็ มีแรมเพิ่มขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องเสียที่จัดเก็บไปตามที่เราเลือกนะครับก็ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับใช้ตามความเหมาะสมนะครับเพราะว่า Ram Plus เขาจะทำงานก็ต่อเมื่อแรมอยู่ในเครื่องของเราใกล้เต็มหรือทำงานหนักแล้วเขาถึงจะดึงเอา Ram Plus มาใช้นะครับวันนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะครับขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพ และร่ำรวยเงินทอง มีสิ่งดีๆตลอดปีตลอดไป เนื่องในวันโอกาสสงกรานต์ปีใหม่ของชาวพุทธนะครับผมก็ไม่มีอะไรนอกจากอวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับขอให้มีความสุขร่ำรวยเงินทองและสุขภาพขอให้ปลอดโรคปลอดโศก ปลอดภัย นะครับสิ่งไหนที่ร้ายๆสิ่งไหนที่ คิดว่าไม่ดีต่อตัวของเรา ก็ขอให้ อย่าบังเกิดขึ้นกับตัวเราเลยนะครับขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายทั้งปวงทั้งอยู่บนฟ้าและบนดิน คุ้มครอง ให้เพื่อนๆปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับโชคดีสงกรานต์นะครับสวัสดีครับ